สบายดีท่านผู้ใหญ่ทางลายชาวพุทธทางหลายเนาะที่หักธรรมศาสตร์ที่หักประวัติศาสตร์เนาะสบายดีเนาะวันนี้ขบานกับชิมาเล่าเกี่ยวกับอาณาธรรมพระบ้านพระตอ่อเมืองกะซีแคเวเมนเกนเนาะอันนี้ก็จะเป็นอาณาบ่อนที่เฮาอาณามักไปส้มไปท่องเที่ยวเนาะจะเป็นอาณาต้นไม้บรรยายทีว่าฮาอนุหลัก์ไว้เนาะอาณาตะก้อนเนี่ยในิมีอาณาบริษัทและกระทังเมืองเพิ่นมาพัฒนาเนาะเพิ่นเช็ดเส้นทางเข้ามาเฮ็ดอาณา ไฟฟ้าเข้ามาแบบจะมาอาณาเข้าในอนนะาณาทำผ้าเนาะเพื่อว่าให้มีการท่องเที่ยวให้มันทีว่าแจ้งขึ้นเนาะในเมื่อที่ว่าบริษัททางเมืองเพิ่นมาพัฒนาชมาเห็ดเส้นทางเทางภูย่างเห็ดไฟฟ้าเข้ามานี่เนาะบันนี้หันอ้อมค้างบริเวณที่ว่าต้นไม้บัญตาที่ว่าเห็นใหญ่ตัวนี้เนาะมันจะเป็นดินส่วนดินให้ของพอม่ปภะชาสนเนาะในเมื่อทางบริษัทกับทางเมืองเพิ่นอาณา โบอ่นาใสค่าสุดเซยของดินส่วนของพ่อแม่ราชาชนบบเพียงพอเนาะภาษาชนก็เลยบบปล่อยให้ทางเมืองพนมาเหตุการณ์ท่องเที่ยวเนาะในเมื่อที่ว่าทางเมืองพนเขเห็นแล้วพนก็ปล่อยละเลยเป็นจังสี่แหละพี่น้องเป็นต้นไม้บหญาาหญ่จังสี่ตึบมาเนาะในเมื่อเขาปล่อยปะอ่านาละเลยโดนมาแล้วบันนี้น่ะทางอ้อมข้างนี่มันจะเป็นอนาดินส่วนของพ่อแม่าชานเนาะวันนี้เขาเจ้ากระทางเข้ามาเรื่อยๆทางเข้ามาเรื่อยๆจนเข้าเข้าใกล้เข้าใกล้เข้าใกล้คลิปนี้เนาะ ราะว่าเดี๋ยวนี้คำปั้นทีอาาข้อความอาณาช่วยเรือเนาะข้อความที่ว่าท่านที่ว่าหักธรรมศาสตร์เนาะฮักประวัติศาสตร์เนาะอยากมาช่วยหักษาบริเวณนี้เนาะเพื right ่อเป็นอาณาประวัติศาสตร์เป็นการท่องเที่ยวให้แก่ลูกๆลันๆของทุก่านเนาะที่จะมาสมมาบ่งเ่นี่เนาะอยากช่วยกันสนับสนุนรักษาในบริเวณตัวนี้เนาะเพราะว่าบ่ให้อนาทั้งอาาประสชนเพล่นลูกรามเข้ามาแบบมาเฮ็ดอาณา ส่วนฮิตให้ฮะนะขาหมายว่าฮาอนุรักษ์ไว้ลำกานเนาะรายยักข้อความเสื่อมมายังอาณาสุธเฮาทางลายเนาะคนที่ฮักธรรมศาสตร์ทาประวัติศาสตร์เนาะอาณาที่มาคองอาณาธรรมภาทีว่าขปิเชมาลามุนี่เกี่ยวกับธรรมภาเนาะสมัยตะกี้มันจะมีพระลายพี่น้องเนาะจะมีพระลายสมัยสงครามเนาะบันนี้หันพระจำนวนหนึ่งอาณาคนเวียดกับคนอองกไปมืดก pues <Yes. S 1> <pesos>. ันยังจำนวนหนึ่งทีวายังบ่มืดเนาะอยู่ในหันมันจะมีนางนอนตายเปลือยเป็นหุบปั่น เป็นก้อนหินถี่น้องเนาะอยู่ใน้ันเนาะเพราะว่าคำปั้นจีเข้าไปเบิงให้ทุกทานไปเบิงนำกันว่าเป็นเราใดเนาะอันนี้ที่ว่าคำปั้นมาว่าเกี่ยวกับทำพาตัวนี้ก็อยากให้อนาคนที่ฮักประวัติศาสตร์ฮักธรรมศาสตร์เนาะอยากอนุรักษ์ไว้เนาะช่วยกันสนับสนุนเนาะเพราะว่าเขาจะอนาอนุรักษ์ไว้ตัวนี้เนาะเพราะว่าเขาจีท่านว่าเป็นไปได้เนาะคำปั้นก้าิมาทางเือมันเป็นทางที่ว่าอนาอยู่พื้นเนาะ้นไมไม่อยากจะจงไว เพื่อเป็นการอาณาฮุ่มเย็นที่ว่าคนจะมาท่องเที่ยวที่ว่าเบิ่งว่าสวยสดงดงามกับธรรมชาติพี่น้องเนาะอันณาที่เป็นเราไดกขอป้านกะชีพาทุกคนไปเบิ่งเนาะเอาไปนำกันเนาะก่อนที่เ่าชีไปเบิ่งอันอาณาทำผ้าเนาะเอาต้องไหว้ก่อนเนาะข้อก่อนที่ว่าเขาจะไปอันาณาไปยามไปเบิ่งเฮือนเผืนเนาะเอาเอามาไหว้นำการไปเนาะต้องจุกยันไปก่อน าอานาเป็นเรียนนักท่องเที่ยวเพิ่นมาลายพี่น้องเนาะจาທต่างประเทศแล้วก็เป็นอาจารย์ที่ว่าเพิ่นมาปฏิบัติธรรมเนาะวันนี้ก็เป็นมือวันสินพี่น้องเนาะ15คําที่ว่าสิชวนทุกคนไปบงอน่ะ ความเป็นมาของทำผาเป็นอะไรเนาะพี่น้องเนาะมาบ่งํำกันพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปหาปากทำของทำผาพี่น้องเนาะขนาความยาวก,ก็จะประมาณขนา่องรอยกว่าเมตรพี่น้องเนาะนี่ทางขึ้นพี่น้องเนาะบนเช็ดเป็นคันใดสีมังพี่น้องเนาะนี่ทางขึ้นเนาะไปไปบวงํำกันพี่น้องเนาะอันนี้จะเป็นทางขึ้นเป็นคันใดสีมัง ทางบ้านพัทต้วพวกเขาสางไว้อน,นะหลายปีหลังกล่ามาเนะพี่น้องเนาะนี่มาเบิ่งน้ำกันแต่ว่าช่วงนี้มันโบได้อานะอันนะั้นใหม่เปน,น้องเนาะย้อนว่าพวกเขาปะละเลยกับป่ากจากส่วนทุกคนมาปกปักฮักซาไว้ให้ลูกให้หลานพวกเขามาเบิง่พงพี่น้องเนาะมาเที่ยวมาซม แต่ว่าช่วงนี้ก็เห็นอาจารย์ผนมาไลายพี่น้องเนาะมาปฏิปัติธรรมทางใตทางเนื้อเนาะนี่ทางขึ้นไก่เชี่ยวปักธรรมเลยพี่น้องเนาะไก่จอดปักธรรมแล้ว นี่หอ,อดปักธรมแล้วพี่น้องเนาะนี่ปกักธรมโอ้ยอันนี้แหละปกักธรรมของธรรมพระพี่น้องเนาะตะกีพวกเข้าเช็ดอันนะประตูอัดไว้เสก,กเจเนาะตรงนี้กะทางบ้านผลกับปลอยล่าเลยจังสิพี่น้องมนันเีก็มีคนต่างประเทศจะมีอ่ะนะคนต่างแค่อาจารย์ มาปฏิบัติธรรมเนาะที่ว่าํำปานจากส่วนทุกคนมาปกปักษาตัวนี้ไว้เนาะเพื่อบุญยากให้คนที่ว่ามาเที่ยวมาส้มเคที่นี่ญาติเจ้าชิมาเอาอ่นนะนะเป็นพระเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทำพระตัวนี้ออกไปนะพี่น้องเนาะอยากปกปักษาไรนี่คันใดลงพี่น้อง ทำตัวนี้มันจะมีซามสั้นเด้อพี่น้องเดอ้อมันจะมีซามสั้นเนาะสันที่หนึ่งครับมันจะมีอนาทงหน้าพี่น้องเนาะมีทงหน้าด้วยพี่น้องเดอ้อสันที่สองจะเป็นอนาจะแม่นั่งนอนพอน,นอนไต่เพื่อให้เป็นผู้ก้นที่พี่น้องเดอ้อนี่เป็นทางขึ้นคันดเนาะวกเขาเห็ดไห้ มาบำน้ำกันพี่น้องเนาะอันนี้แถวบริเวณปักทํำพี่นอ้องอู้ทำพ่อพี่น้องอันนี้จะเป็นานะนะซันที่ซอ,องพี่น้องเด้อจะเข้าไปห้ตัวนั้นแหละไอพูกมันจะมีลายสิ่งลายอย่างที่เขาจะปไปไปไปเบิงน้ำกันี่อันนี้เป็นซันที่ซอ,องพี่นอ้องเนาะ ท่านที่สองอันนี้นี่อันนี้มันอนนะไรเจ้าแม่นางนอคพ้นไตเปื่อยอยู่นี่พี่น้องเนาะอันนี้จะเป็นนมเหมนเดิอพี่น้องเด้อขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้ออันนี้จะเป็นนมเหนนพี่น้องเนาะอือคืว่าคนเวียก็จะจมาคุดเอาหมดเนี่ยนี่เอามาคุดเอาน่าจะมีคำบอกพี่น้องเนาะนี่อันนี้จะเป็นแคนเหนนพีน shove, พน่น้องเนาะ เป็นแค่ในพะเนาะเพราะว่าอาณแต่ก้อนมันจะเป็นหูงงามพี่น้องเนาะหูบงามแต่ก่อนหนอะแต่ว่าเขาเจะทุบทิมมดพี่น้องทุบเอาอะนณะเอาคำบอกเอาอยั้งต่างๆอยู่อะณนะในนี่ละละพี่น้องเนาะนี่นี่เ,นเ,นนนเป็นหัวนี่เขาเจะคุดออกหมดเลยออกหมดเลย,เม,เลยมันตายตายเปื่อยจังซี่ไปพุ่นเนาะขออนุญาตเด้เลอจะแม่เด้ น,นั่าจะเป็นเห็นผ้าเหลืองบนพี่น้องเนาะน่าจะแม่อาจารย์คนมาวางป่าอยู่หันเน,ะนาะเ,เหอเ็นเนี่อันนี้จะเป็นขึ้นไปทางพู้นพี้น้องเนาะแต่ว่าเห็นพนนื้นดังไฟยืนนนาจะเป็นอาจารย์เขาจะนั่งอยู่พี่เนะาะบัจะธปทมอยู่พี่เนาะเห็นไ่มพี้น้องงนมเงาแต่ว่าท่านที่สองห่นจะมี อันนั้ห้องนอนพี่น้องเนาะจะมีห้องนอนเพิ่นแล้วก็จะมีอันนะ่ะตุ๊ปลานย,ยันยันอยู่ในพี่น้องเนะาะเพราะว่าคำป้านก็เอาเฟซไซมาบันยันบ่เพียงพวกกัเลยบริก็ไปเนาะทางในเพราะว่ามันนี่ก็มือสิบห้าค้าคำป้านก็มาผู้เดียวเนาะอันนี้จะเป็นทันสั้นอันนะ่ะที่ซองสั้นลุ่มพุ่นเกาอันน่ะนทางนั้นหอมนั้นเนาะพี่น้องเนาะหอมนั้น,นไค่ไหูหูอยู่ทางในพุ่นเฮ็ดอันนะ่ะสนามกีฬาตัวแห้งพี่น้องเนาะความกว้างอันนั้ สุดยอดเลยความกวงทำตัวนี้นะหมดมือมันนี่ยางไปกับโบมดสองสามมือคนแหละความความกวงความแย่ความยา,าวพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นสันนานาที่สอพี่น้องเนาะอยู่ทางใน,นจะมีห้องนอนแล้วก็จะมีห้องบนพื้นนอนเนาะจะเป็นอานาเป็นมอนบอเป็นอานาผ้าเสื้อของคนก็จะเป็นก่อนหิ้นพี่น้องเนาะเป็นแบบคนสมัยก,กเีเกะเอาอาณาเหตุไปในความความเสื่อของพวกเราพี่น้องเนาะ มันจะมีป,าป่าพีา่น้องใหญ่ๆคุนเนาะนี่อันนี้จะเป็นน้มันตายอยู่นี่เนาะนี่อันนี้ก็เป็นแขนของเพ่นเนาะเอามันนี้ก็ปาก่ากะชีมาเล่าเพียงเท่านี้เนาะที่ว่าคุณที่ว่าฮักธรรมศาสตร์เนาะฮักประวัติศาสตร์ก็ช่วยกันสนับสนุนพี่นอ้งนองเนาะท่านใดที่อยากสนับสนุนอาณาอาณาสิ่งใดก็แล้วแต่พีน่น้องเนาะด้วยความอาณาใจศรัทธาเนาะสาวพุทดฮอดทางลายก็ฝาก อันนาทุกคนได้เด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อ,อานาให้ทุกคนได้เห็นน้ากันเนาะผู้ใดที่ว่ายักอันนามาเทีย่ยวยากมาสมมยากมาเห็นตัวจริงเนาะก็สามารถติดต่อหากำปันได้เด้อพี่น้องเดอ้อเอามานนี้ข้าป้าก,กับเจ้ขครอบใจมายังทั้งอันนาพี่น้องเฮาเมื่อสุขุคนเนาะให้อยู่ดีมีแหงเดอ้อกล่าวคำบาสบายดีแล้วก็ครอบใจเนาะ